สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับกลับมาติดตามเรื่องราวที่สองสนามในจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งช้างอารีนาแล้วก็เขากระโดงเนี่ยสามารถเปิดให้แฟนฟุตบอลไทยเข้าไปชมเกมการแข่งขันได้ขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามแต่ก็มีข้อแม้นะครับว่าแฟนบอลที่จะเข้าไปดูบอลเนี่ยต้องฉีดวัคซีนแล้วโดยมีมาตรการนะครับระบุไว้เลยว่าวัคซีนสองยี่ห้อหลักในบ้านเราที่มีตอนนี้ก็คือซีโนแวคต้องฉีดสองเข็มแล้วก็แอสตราเซเนกาเนี่ยอนุญาตว่าฉีดหนึ่งเข็มสามารถเข้าชมเกมการแข่งขันได้แต่ว่าต้องเป็นการฉีดหนึ่งเข็มที่ฉีดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันส่วนยี่ห้ออื่นก็ให้ดูตามมาตรการที่เขามีการระบุเอาไว้นะครับวิธีการดูบอลมันก็เหมือนกับสมัยก่อนนะครับช่วงฤดูกาลที่แล้วที่เราเคยเปิดให้ชม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาตรการครั้งนี้เนี่ยมันมีระเบียบเรื่องของการฉีดวัคซีนเข้ามาเพื่อเป็นโมเดลเหมือนกับต่างประเทศที่เขาทำกันมาแล้วนะครับหลายประเทศทำแบบนี้แหละมาเลเซียเองก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับและบุรีรัมย์สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก่อนจังหวัดอื่นก็ควรจะได้สิทธิ์เหมือนกันนะครับไอ้มุมหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คืออ่ะโอเคทำก่อนเขาก็ทำให้สโมสรอื่นได้เห็นนะครับว่ามันมีตัวอย่างแล้วแต่ไอ้จุดสำคัญก็คือว่าสโมสรอื่นตอนนี้เขาต้องรีบไปเจรจาในการพูดคุยกับจังหวัดของตัวเองมันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ที่ขออนุญาตได้มันก็คือพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มที่ไม่ใช่แดงเข้มสูงสุดนะครับแดงเข้มสูงสุดเนี่ยก็จะมี ยี่สิบเก้า จังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกรุงเทพและปริมณฑลและก็จังหวัดอื่นๆแต่แดงเข้มปกติเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวัดที่สามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้บุรีรัมย์ทำสำเร็จแล้วและมีมาตรการชัดเจนว่าเข้าสนามคุณต้องพกไอตัวสติ๊กเกอร์การันตีว่าคุณฉีดวัคซีนครบแล้วหรือคุณมีแอปหมอพร้อมก็จะมีเอกสารยืนยันว่าคุณได้ฉีดวัคซีนเอาไปยืนยันในการซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันและที่สำคัญนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งบัตร ไม่มีทางว่าเฮ้ยคุณจะมาฝากผมซื้อไม่ได้ใครที่จะไปดูบอลถ้าฉีดวัคซีนแล้วยืนยันตัวตนรับบัตรหนึ่งใบเข้าสนามปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างที่เราเคยทำเลยเว้นระยะห่างทางสังคมวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสนามล้างมือด้วยเจลอนามัยอะไรก็ว่าไปคราวนี้พอข่าวออกมาลงกันในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยโอ้โหแฟนบอลก็งงกันนะครับว่าทำไมบุรีรัมย์ได้แล้วก็หลายสโมสรก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยทำไมถึงไม่มีการแจ้งกันในที่ประชุมไทยลีกเอาเป็นว่าเรื่องนี้ตัดไปเลยนะครับเราไม่รู้หรอกว่าการดำเนินการมันเสร็จในตอนไหนแต่เอาเป็นว่าเมื่อ Official แล้วทางคุณแชมป์กรวีก็ให้สัมภาษณ์นะครับในฐานะรักษาการประธานบริษัทไทยลีกเขาก็บอกว่ามาตรการนี้ของสบคมันระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าสนามกีฬาในเขตพื้นที่สีแดงหรือว่าสีส้มสามารถจัดการแข่งขันกีฬาแบบมีผู้ชมได้แต่ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการควบคุมโรคของแต่ละจังหวัดเนื่องจากแต่ละพื้นที่เนี่ยมีสถานการณ์ที่มันแตกต่างกัน และทางบุรีรัมย์เองก็คงทำเรื่องไปที่สบคของทางบุรีรัมย์เรียบร้อยจึงมีการประกาศออกมาแต่สุดท้ายทางสโมสรบุรีรัมย์เองก็คงต้องมีการประชุมหารือกับทางไทยลีกเหมือนกันถึงมาตรการในการจัดการแข่งขันเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่สบคกำหนดไว้และมีการพูดคุยกับทางบริษัทไทยลีกไปก่อนหน้านี้จะได้ตรงกันนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการหารือกันถึงประเด็นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งส่วนสนามที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามที่สามารถผ่านการตรวจสอบของทางไทยลีกว่าจัดการแข่งขันได้ให้ทีมที่ไม่สามารถจัดการแข่งขันในบ้านตัวเองเนี่ยย้ายไปจัดตามสนามต่างๆเนี่ยมันก็มีทั้งหมดอีกเจ็ดสนามนะครับนอกเหนือจากเขากระโดงแล้วก็ที่ช้างอารีนาเจ็ดสนามดังกล่าวเนี่ยควรจะต้องไปทำเรื่องขอทางสบคในจังหวัดของตัวเองเหมือนกันก็คือพวกกรมควบคุมโรคต่างๆที่มันมีตามจังหวัดเนี่ยนะครับเพื่อให้เขาอนุมัติในมาตรการแบบเดียวกับที่บุรีรัมย์ทำได้แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณแชมป์บอกนะครับมันก็ต้องดูว่ามาตรการแต่ละจังหวัดเนี่ยมันเข้มงวดแตกต่างกันมากแค่ไหนผมก็เลยจะให้ดูตัวเลขครับว่า ถ้านับเฉพาะไทยลีกหนึ่งนะครับจังหวัดที่จะต้องแข่งขันฟุตบอลที่เอาสโมสรต่างไปเตะเนี่ยเขามีผู้ติดเชื้อเป็นอย่างไรบ้างและจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ถ้าเราประเมินจากตัวเลขผู้ติดเชื้อครับอย่างสนามที่หนึ่งคือสนามกีฬาอบจขอนแก่นทีมที่ใช้คือขอนแก่นยูทีมเดียวสนามที่สองเนี่ยพิชยะสเตเดียมที่จังหวัดหนองบัวลำพูก็จะมีหนองบัวพิชยะเป็นทีมเจ้าบ้านแล้วก็มี บี จี ปทุมเนี่ยไปแจมใช้สนามที่สามคือสิงห์สเตเดียมจังหวัดเชียงรายอันนี้เจ้าบ้านเชียงรายใช้ทีมเดียวสี่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่ทีมที่ใช้ก็คือเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูและมีทรูแบงคอกไปแจมสนามที่ห้าเขาพลองสเตเดียมจังหวัดชัยนาททีมที่ใช้ก็คือเมืองทองสมุทรปราการซิตี้ประจวบและก็โปลิสเทโรสนามที่หกสนามกีฬาจังหวัดตราดทีมที่ใช้คือชลบุรี เอฟ ซี ไปขอใช้นะครับและสนามที่เจ็ดคือทะเลหลวงสเตเดียมของสุโขทัย เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทีมยืนยันที่จะไปใช้สนามแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งข่ายถ้าเกิดว่าโปรแกรมชนการจัดไม่ได้เนี่ยยังไงก็ต้องไปใช้งานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอย่างแน่นอนคราวนี้มาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าถ้าพูดถึงโอกาสในการที่จะขอจัดการแข่งขันให้มีแฟนบอลเข้าชมในสนามได้ตามมาตรการของสบคแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับที่ต้องไปขอกับกรมควบคุมโรคอะไรก็ว่าไปเนี่ยของจังหวัดนั้นๆผมเช็คดูแล้วนะครับถ้าเอาเฉพาะเจ็ดสนามที่เหลือของไทยลีกหนึ่งเนี่ยจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเนี่ยก็คือขอนแก่นครับขอนแก่นเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรายวันในจังหวัดเนี่ยสองร้อยกว่าคนและก็ติดเชื้อสะสมเนี่ยเกือบ เก้าพัน คนและเสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดสามสิบหกคนในจังหวัดอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลตั้งแต่ระลอกเดือนเมษายนที่ผ่านมาตั้งแต่หกเมษายนจนถึงวันศุกร์ที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ขึ้นหลักร้อยต่อวันเนี่ยมีที่ขอนแก่นทีมเดียวนะครับในสนามทั้งหมดที่อยู่ในข่ายเจ็ดสนามที่จัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยติดหลักสิบหมดเลยนะครับติดกันเต็มที่กับยี่สิบกว่าคนสี่สิบกว่าคนอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่หลักการพิจารณาของแต่ละจังหวัดแต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เท่าที่ผมสอบถามไปเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะทำเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมสนามเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเสียงเชียร์และบรรยากาศโอเคแหละมันทำให้เกมสนุกขึ้นนักเตะมีพลังแฝงในการเล่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใครเป็นเจ้าบ้านที่แท้จริงเนี่ยก็คงจะได้เปรียบพอสมควรนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยมันก็คือว่าการที่แฟนบอลได้เข้าสนามเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาครับหนึ่งบัตรเข้าชม ผมเชื่อว่าหลายสโมสรที่ไม่ใช่ การเตะในรังเหย้าที่แท้จริงอย่างเช่นชลบุรีไปเตะที่ตราดเนี่ยแต่ผมถามว่าถ้าเกิดว่าชลบุรีเจอทีมใหญ่ๆแฟนบอลที่ฉีดวัคซีนแล้วก็คงอยากไปดูบอลนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูต่อเนื่องกันมาหลายเดือนแล้วและที่สำคัญนะครับเมื่อคุณได้มีโอกาสดูทีมที่มีซูเปอร์สตาร์เป็นทีมในลีกสูงสุดเพราะว่าตราดเองเนี่ยก็เพิ่งจะตกชั้นลงไปเล่นไทยลีกสอง ผมก็คิดว่าโอกาสที่จะมีแฟนบอลเข้าสนามผมว่าพอมีนะครับยิ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็โอกาสที่สโมสรชลบุรีอาจจะมีรายได้เพิ่มเติมนอกจากบัตรเข้าชมการแข่งขันก็จะมีเรื่องของยอดขายเสื้อค่าของที่ระลึกมันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนกลับเข้าสู่สโมสรเขาก็สามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ไปรอเพียงแค่เงินค่าถ่ายทอดลิขสิทธิ์การแข่งขันเท่านั้นส่วนจังหวัดอื่นๆผมก็เชื่อว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันแหละครับทีมใหญ่ๆหลายทีมเนี่ยนะครับไปแข่งขันยังไงซะมันต้องมีคนดูอย่างเช่นที่เขาพลองของชัยนาทเนี่ยชัยนาทเองเขาอยู่ไทยลีกสองเคยเล่นในลีกสูงสุดแล้วตกชั้นลงไปก็มีทีมอย่างเมืองทองสมุทรปราการประจวบโปลิสเทโรเอาเป็นว่าโปรแกรมพวกนี้ครับมันก็มีสิ่งที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยน่าจะเรียกความสนใจในการที่จะเข้าไปชมเกมในสนามเหมือนกันซึ่งในมุมนี้เนี่ยมันมองได้สองแบบประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของกีฬาไม่ได้สนใจวงการกีฬามากนะก็อาจจะมองว่ามันเป็นความเสี่ยงแต่ว่าในมุมของผมนะครับวันนี้เนี่ยผมว่าแฟนบอลนักกีฬาเจ้าของทีมเขาก็เริ่มจะเรียนรู้แล้วว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันต้องป้องกันยังไงมีมาตรการยังไงและผมเชื่อว่าการติดมันก็คงต้องมีนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดโควิดแต่มันทำให้ลดการติดโควิดลงได้จากการที่หลายๆคนติดแล้วเนี่ยอาจจะมีภูมิในการที่จะป้องกันตัวเองและลดการเสียชีวิตให้มันน้อยลงอย่างที่เราทราบกันนะครับนั่นคือหลักการทางการแพทย์แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจผมว่าอันนี้สำคัญมากกว่าที่ผมโฟกัสเลยนะครับและอยากให้บริษัทไทยลีกเองเนี่ยช่วยเป็นพี่เลี้ยงทำเรื่องแนะนำให้กับสโมสรทุกทีมด้วยนะครับรวมถึงบุรีรัมย์ด้วยคุณไปก่อนแล้วเนี่ยยังไงต้องกลับมาช่วยสโมสรอื่นในลีกด้วยนะครับต้องจูงมือไปพร้อมๆกันครับทำให้หลายสโมสรหลายสนามเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดให้คนดูเข้าชมได้ส่วนเขาจะเข้าไม่เข้าเป็นความกลัวความเสี่ยงของแฟนบอลอันนั้นก็ห้ามกันไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีช่องทางเปิดเพื่อให้สโมสรสามารถที่จะเพิ่มการหารายได้อีกหนึ่งช่องทางหลักผมบอกได้เลยนะครับว่าในสถานการณ์ปกติเนี่ยการที่คนคนหนึ่งจะเข้าไปสนามฟุตบอล แล้วก็จับจ่ายซื้อของเนี่ยมันเป็นรายได้หลักที่เกิดขึ้นกับสโมสรในบ้านเรามาอย่างยาวนานแล้วครับอัตราส่วนคนซื้อเสื้อผ่านช่องทางออนไลน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฟุตบอลรากหญ้าบอลจังหวัดเนี่ยเขาซื้อหน้าสนามเป็นหลักและบรรยากาศฟุตบอลพอมันมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดพฤติกรรมคล้อยตามมันจะเกิดบรรยากาศพาไปผมว่าหลายคนเป็นนะครับไปดูบอลไม่ได้ใส่เสื้อฟุตบอลทีมนั้นทีมนี้ไปแต่พอไปเห็นปุ๊บโอ้โหเขาใส่เสื้อแบบนี้กันทั้งหมดเลยโหเชียงรายใส่เสื้อสีส้มหมดเลยท่าเรือโหใส่เสื้อชุดนี้หมดเลยมาดูอ่ะบุรีรัมย์ใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยเราไปถึงเราก็ต้องทำตัวให้มันกลมกลืนมันก็ต้องมีโอกาสไปใช้เงินซื้อของที่ระลึก ไปซื้อเสื้อมาใส่เพื่อสร้างบรรยากาศในการเชียร์ไอ้ของพวกนี้นะครับมันกลับมาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากส่วนเรื่องการป้องกันมาตรการต่างๆเอาเป็นว่าแต่ละทีมก็ต้องไปดูแลตัวเองและทำให้มันเกิดการติดเชื้อน้อยที่สุด เพราะวันนี้เราบอกได้เลยนะครับว่าการที่พวกเราหยุดอยู่บ้านกันเฉยๆไม่ออกมาขายของนะครับบอลไม่ได้จัดเตะนักเตะเองเนี่ยไม่ได้ซ้อมบอลสุดท้ายยอดผู้ติดเชื้อมันก็ยังคงมีอยู่ดีครับเอาเป็นว่าปรับตัวเรียนรู้อยู่กันไปดีกว่าอันนี้ผมพูดเนี่ยคือตามหลักการเพื่ออยากให้ธุรกิจมันอยู่ได้นะครับเพราะว่าที่เราบอกไว้ว่าการติดเชื้อก็น่ากลัวแต่การไม่มีกินเนี่ยน่ากลัวกว่ายังไงหวังว่าหลังจากนี้หลายสโมสรเนี่ยที่ผมเช็คไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะยื่นเรื่องกับจังหวัดของตัวเองไทยลีกสองเนี่ยคุย สามสี่ ทีมไม่ระบุทีมแล้วกันแต่เขาบอกว่า ยื่นแน่นอนถ้าเห็นบุรีรัมย์ทำได้เขาก็อยากจะยื่นเหมือนกันเพราะว่าบางจังหวัดเขาบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยน้อยกว่าที่บุรีรัมย์ด้วยส่วนจังหวัดขอนแก่นก็เอาใจช่วยนะครับผมว่าถ้าในทุกทีมที่ผมบอกไปเนี่ยขอนแก่นติดหลักร้อยแต่ก็ไม่ใช่แบบขึ้นขนาด สี่ห้าร้อย หรือว่าหลักพันต่อวันสองร้อยกว่าคนเนี่ยแล้วยอดผู้เสียชีวิตก็ประมาณสักสามสิบกว่าคนเอาเป็นว่ายังไงขอให้ทุกทีมผ่านเกณฑ์แล้วกันและให้กำลังใจไปถึงทีมไทยลีกสองไทยลีกสามด้วยที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มและควบคุมสูงสุดพวกแดงเข้มลงมาถึงพื้นที่สีส้มอะไรเงี้ยครับก็ขอให้ทำมาตรการผ่านไปละกัน ขอให้ทุกๆทีมนั้นได้สิทธิ์แบบเท่าเทียมกันส่วนแฟนบอลจะเข้าหรือไม่เข้าอันนั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้สองช่องทางนะครับ YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ในช่องทางของ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ